สวัสดีครับ วันนี้ผมมาจังหวัดเชียงใหม่ครับอำเภอแม่แจ่มมาดูเกี่ยวข้าวครับ ตรงนี้เห็นชาวนาเขาเกี่ยวข้าวกันนะครับ ก็เป็นภาพที่สวยงามทีเดียว ยามเช้าๆแบบนี้เนี่ยนะครับ แสงทองส่องทุ่งนาที่เหลืองอร่ามเนี่ยมันสวยงามเหลือเกินครับ มีทิวเขาอยู่เบื้องหลัง มันเป็นภาพที่งดงามมากครับ ทำให้นึกถึงเพลงฉันอยากกลับบ้าน ฉันคิดถึงบ้านครับ
เห็นเดือนเคลื่อนคล้อยใจลอยหวนคิดถึงบ้าน ค่ำนี้นวลจันทร์มองเศร้าหมู่ดาวล้อมเจ้าก็เลือนโอ้เดือนช่างเดียวได้สงสารจับใจ ฉันก็ไร้เพื่อนหัวอกเราคง เหมือนกันฉันเข้าใจ เพราะดาวหลงฟ้าหรือว่าเพราะเดือนหลงผิด คิดเองว่าเขารักเราเช่นเรา รักเขาใช่ไหม โอ้เดือนไม่ต้องอายร้องไห้กับฉันถ้ามันช่วยได้ จะเช็ดน้ำตา ให้เดือนทุกคืนดาวดับ
ครับก็เดินไปดูเขาว่าเขานั่งทำอะไรกัน
ฉันคิดถึงบ้าน ฉันอยากกลับบ้าน ฉันคิดถึงบ้าน พลัดพรากแต่ตัวหัวใจฝากไว้บ้าน
เขาเกี่ยวข้าวแบบว่า
เรา
ต่อสั้นๆ
แสงเดือนส่องดาวข้ามฟ้าส่งข่าว
สวัสดีเจ้า นั่งทำอะไรกันครับ
บอกเขาได้ไหม วานดาวให้
ขออนุญาตถ่าย เป็นวิดีโอได้ไหมครับ
ฉันคืนเรือนหรือว่ามันสาย
ถ่ายเอาไปลง YouTube
ฉันผิดจนเกิน
เที่ยวไม่แจ่ม
เที่ยวแม่แจ่ม เอานี่นั่งทำอะไรกันนะ
นั่งรออยู่ค่ะ
ยังรอเดี๋ยวจะไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวนะ
เจ้ามันปล่อยแล้วปุ่นหรอ
ทำไมต้องนั่งรอผมงง
แป๊บหนึ่งมันหนาวอยู่
รอเพื่อน มาถึงเวลาลงค่ะ ยังไม่ถึงเวลา
อ๋อคือนี่คือมารับจ้างเขาเกี่ยวใช่ไหมครับ
ไม่ได้รับจ้างมาลงแขก
ไม่ มาช่วยกัน
อ๋อมาลงแขก
มาลงแขก
มาช่วยกันแต่ต้องรอเวลา
ไม่ได้รอเวลาก็นั่งรอแป๊บหนึ่งมันหนาวอยู่
อ๋อมันหนาวให้มันร้อนกว่านี้
เพิ่งมาแพรว
เพิ่งมาเกี่ยว
เพิ่งมาถึง
โอ้คืออยากจะแบบว่า เกี่ยวให้ดูอ่ะ
นู่นไงนู่นไงนู่นไง
แม่ใหญ่
เอา เกี่ยวพร้อมๆกันดิจะได้ถ่าย มา นี่คือต้องเกี่ยวยาวๆแบบนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เอาไปฟาด
จ้า
ครับแล้วก็เอาไปตีครับ
เนี่ย โอ้ โอ้เกี่ยวเร็วเชียวนะ นี่อ่ะดู แล้วก็วาง
จ้า อย่างนี้
คือนี่ภาคกลางเขาใช้รถเกี่ยวกันแล้วนะภาคเหนือยังใช้มืออยู่เหรอ
เจ้า
ครับ
ไอ้
ฮะ
ภาคเนี่ยแน่มันเป็นนะไล่น้อยๆเนี่ยมันลดมันไปยาก
อ๋อรถมันไปยาก
ต้องใจ ต้องใจคน
อ๋อนี่เป็นข้าวพันธุ์อะไรเนี่ย
สันปะตองหนึ่งครับ
ไอ้
พันธุ์อะไรนะ
สันปะตองหนึ่ง
สันปะตองหนึ่ง
ครับ ทานข้าวเหนียว
อ๋ออันนี้เป็นพันธุ์ข้าวเหนียวนะ
จ้าข้าวเหนียว
อ๋อ โอ้โหแล้วแบบว่าเราก็ต้อง แล้วพอเพื่อนบ้านเกี่ยวเราก็ไปช่วยกันใช่ไหม
ครับ
เจ้าลงแขกไปเอามือก่อนเนี่ยค่ะ
เอาแรงกัน
จ้า
ช่วยกันนะโอ้นี่มันจริงๆมันยังเหลืองไม่หมดทั้งช่อนะเนี่ย
แล้วทำวิดีโออยู่
อ๋อ โอ้แต่ว่ามันเป็นทุ่งนาที่สวยมากเลยตรงนี้ตำบลอะไรเนี่ย
ตำบลแม่นาจร
นั่นน่ะจอน
ตำบลแม่นาจรนี่ผมถามหน่อยสิเมื่อกี้ผมเห็นมันมีบันไดขึ้นไปบนยอดเขาอ่ะมันมีพระธาตุอะไรอยู่เหรอครับ
ครับพระธาตุ
อ๋อ รถขึ้นไปได้ไหม
เจ้ารถต้องขึ้นทางนู้น
อ๋อรถต้องขึ้นทางโน้น
เจ้า
ข้างบนสวยไหมครับ
สวย
เจ้าก็สวยดีอยู่
ก็มองมาเห็นข้างล่างแต่ไม่เป็นไรหรอกแล้วเถียงนานี่ใครมานอนแล้วเนี่ย
เจ้า มามีใครมานอนเด้อ <laughs> มาพักมาได้มาพักตอนกลางวันเนี่ยกะ
ภาคของ
อ๋อมาพักตอนกลางวันนะ
เวลา
อ๋อจ้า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 
รับประทานอาหารตอนกลางวันก็มาพักกัน
อ๋อ นี่แล้ว วันหนึ่งนี่เกี่ยวกันได้เยอะไหมเนี่ย
จะวันนี้การโคงจะเซตหมดอ่ะ
ครับจนเสร็จ
หมดเนี่ยที่เห็นเหลืองๆเนี่ยหมดแล้วนะ
ใช่
วันนี้มาเกี่ยวกันกี่ร้อยคน
มาถึง100ค่ะ
เท่าไหร่คนกี่คน
ประมาณ10 คน
ประมาณ10คน
10 หรือ10 กว่าคน
โอ้10 หรือ 10 กว่าคนนะโอเค นี่ ผมก็มาอยู่กับชาวนาภาคเหนือจริงๆผมก็เป็นลูกชาวนาล่ะครับแต่ว่าไม่ค่อยได้เห็น ชาวนาเกี่ยวข้าวกันสักเท่าไหร่เพราะว่าอยู่ภาคกลางเนี่ยก็ใช้รถเกี่ยวกันหมดละแต่ภาคเหนือก็ยังใช้มือเกี่ยวกันอยู่ แล้วแต่ว่าทำไมก็ไม่ค่อยใช้รถกันเพราะ อ๋อบอกมีต่างจ้างรถเหรออ๋อแหมพูดน่ารักเชียวเดี๋ยวนี้ข้าวราคาดีไหม
ก็ยังมาหูนะคะเพราะว่าไอ้นี่ไม่ใช่เนี่ยขายอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ไว้ขายค่ะเอาไว้กินอย่างเดียว
ต้องเนี่ย
อันนี้เอาไว้กินอย่างเดียว
เจ้าเนี่ยไว้กิน
เกี่ยวไว้แล้วก็เอา
นี่เวลาเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยพอตากให้แห้งแล้วก็เอาไปฟาดฟาดฟาดใช่ไหม
ใช่
แล้วก็เอาไปเข้าโรงสี
จ้ะ
อ๋อจ้ะ อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะขอบคุณมาก
คนบ้านนี้จะมาขายข้าวเลย
เอาทำไมไม่มาขายข้าวอ่ะ
เอาไว้กินน่ะ
เนี่ยไว้กินนะ
เอาไว้กินอย่างเดียวเหรอ
จ้ะ
โอ้ เอาไม่ได้ปลูกข้าวขายปลูกข้าวกินกันเอง
จ้าปลูกกินเอง
ข้าวไว้กิน
แล้วมีขายไหมเนี่ยตอนนี้จะได้ซื้อไปสักกระสอบหนึ่ง
<laughs> ตอนนี้มันยังไม่ได้สีด้ะ
ตอนนี้มันยังไม่ได้สี
กำลังเกี่ยวอยู่
คนบ้านนี่เขาก็ยังไปซื้อที่อื่นอยู่
อ้าวคนบ้านนี้ยังไปซื้อที่อื่นอีกเหรอ
เพราะว่าพื้นที่เรามันน้อยเนาะ
โอ้สวยจังโอเคขอบพระคุณมากครับอย่างเงี้ยลูกแค่ถือเนี่ยถือแล้วมันก็จะเห็นภาพเนี่ย เห็นไหมเนี่ยโอเคโอเคมา
อ๋อ จ้า
อันนี้หนูถืออันนี้ด้วย ครับผมก็แหมพี่น้องชาวนาเขาแถวนี้เขาก็ใจดีมากเลยเขาบอกว่าเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเคียวใช่ไหม
จ้า
ภาคเหนือเรียกว่าอะไร
คิว
เคียวเหมือนกัน
จ้า
เวลาเกี่ยวผมเกี่ยวเป็นนะครับเพราะว่าผมก็เป็นลูกชาวนานี่เขาก็ต้องจับอย่างนี้ก่อนเลยใช่ไหมแล้วก็นี่หั่นอย่างนี้หนึ่ง
จ้า อืม
แต่ว่าถ้าหั่นไม่ดีนี่มันเอานิ้วเราเหมือนกันนะ
ใช่
นี่ มัน แล้วก็วางเคียว
จ้าวางให้มันเป็นแถว
วางให้มันเป็นแถวเพื่อสะดวกกับคนที่เขาจะมาเก็บทีหลัง
จ้า
นี่อย่างนี้นี่
โอ้เก่งเหมือนกัน
ผมเป็นลูกชาวนาครับผมเรียนจบมหาวิทยาลัยเกษตรภาควิชาพืชไร่นาแต่ว่า
อ๋อ
นี่ ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวพันสันปะตองโอ้ดับแหละ
แม่ ดีใจมากเลยวันนี้ได้มาเกี่ยวข้าว
ที่มันดับอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อืม
ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคน
เขาไม่มี
จ้า
ขอบคุณทุกคน
แบบ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับทำให้
เขาไม่มีแบบอะไรอ่ะ มีวิธีการยังไงทำให้ข้าวมันสวยไม่มี
นะ
มีอะไรแนะนำแบบใช้อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อคือบังเอิญผมเนี่ยเรียนจบเกษตรแต่ว่าผมไม่ได้มาทำงานทางด้านเกษตรก็เลย ไม่คุณพี่น่าจะชำนาญมากกว่าผม <laughs> ขอบคุณนะครับอันนี้เคียว
<laughs> จ้า คิว
นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
จ้า จ้า
นึกว่ามีแบบมีวิ
ฉันอยากกลับบ้าน ฉันคิดถึงบ้าน ฉันอยากกลับบ้าน ฉันคิดถึงบ้าน พลัดพรากแต่ตัวหัวใจฝากไว้บ้านเรา แสงเดือนส่องดาวข้ามฟ้าส่งข่าวบอกเขาได้ไหม วานดาวให้คืนเดือนให้ฉันคืนเรือนหรือว่ามันสายฉันผิดจนเกินอภัยหรือไรวานบอก